ดั้งเดิมแล้วสิ่งที่ใกล้เคียงกับศาสนาที่สุดในญี่ปุ่นโบราณคือชินโต โดยคำว่าชินโตคือการรวมตัวกันของอักษรจีน2ตัว นั่นก็คือคำว่าชินหรือว่าคามิที่แปลว่าเทพเจ้า และโทหรือมิจิที่แปลว่าถนนหรือว่าวิถี ชินโตเลยแปลได้ว่าวิถีแห่งเทพเจ้า ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมของชาติญี่ปุ่นที่มีมาตั้งแต่ยุคยาโยอิหรือประมาณปีพ.ศ. 200
พ.ศ. 200
ชินโตคือความเชื่อที่ว่าทุกอย่างในธรรมชาติล้วนมีคามิหรือเทพเจ้าสถิตอยู่ แต่ชินโตไม่ได้ถูกจัดเป็นศาสนา แต่มีเป้าหมายเดียวคือการใกล้ชิดกับคามิผ่านพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่น งานแต่งงาน การไหว้เจ้า และงานเทศกาลตามภูมิภาคต่างๆ รวมถึงอันแปลกๆด้วย อย่างเทศกาลองค์บาชิระของจังหวัดนากาโนะที่จะขี่ไม้ซุงหนัก 12 ตันลงเขากัน
แล้วพิธีกรรมเหล่านี้ทำไปทำไมล่ะครับ
เพื่อความบริสุทธิ์
อย่างการเป็น virgin ล่ะครับ
ความบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงความใสสะอาดของจิตวิญญาณ เพราะเชื่อกันว่าเราจะใกล้ชิดคามิได้เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์ พิธีกรรมในชินโตเลยประกอบขึ้นเพื่อชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์และขับไล่สิ่งชั่วร้าย
โห มันอย่างนี้นี่เอง